กอย่าได้เห็นข่าวของคุณตันล่าสุดนะคะก็เชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะได้เห็นแล้วนะคะสำหรับการที่คุณตันเนี่ยออกมาโพสต์นะคะว่าจริงๆเห็นบรรยากาศณตอนนี้เนี่ยนะคะก็เลยตั้งคำถามว่าเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยคุณตันมีการเปลี่ยนตึกที่เป็นอาคารเก่าของคุณตันที่ถนนเพชรบุรีนะคะเป็นแหล่งพักคอยสำหรับผู้ป่วยรอเตียงที่ติดเชื้อโควิด-19 ค่ะไอเดียนี้เป็นยังไงมายังไงอะคะคุณตันช่วยเล่าที่มาที่ไปให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ต้องบอกเลยว่า ถ้าโกยะเป็นผมหรือท่านผู้ฟังเป็นผมอยู่อะ ท่านก็ โกยะก็ทำเหมือนผมนะครับเพราะบังเอิญคิดว่าต้องบังเอิญด้วยกันบังเอิญคือ ผมเองก็ มีตึกหลังนี้อยู่แล้วตึกหลังนี้6ชั้น ประมาณ 2,400 ตารางเมตรอยู่ทางเข้า RCA ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ แล้วก็บังเอิญตึกเนี่ยก่อนหน้านี้ผมให้หมอเช่าอยู่แล้วทำคลินิกแล้วก็มีห้องอยู่
อืม
เป็นห้องห้องนะครับค่อนข้างดีแล้วก็มีแอร์นะครับทุกห้องแล้วมีห้องน้ำอาจจะไม่สมบูรณ์ต้องปรับปรุง ก็มันมีอยู่แล้วแล้วก็หมอคืนมาเมื่อตอนโควิดครับ ผมก็ปิดทิ้ง
อืม
จนวันหนึ่งผมรู้สึกเอ๊ะ มันไม่ไหวแล้วนะครับเราเห็นคนที่แบบนั่งไปรอตรวจหรือตรวจแล้วเจอก็หนักกว่าเดิมอีกไปเจอกับอีกเรื่องเจอปุ๊บก็รอเตียงนะครับมันหาเตียงไม่ได้แล้วก็อยู่บ้านบางทีก็ การสูญเสียชีวิตโดยไม่จำเป็นเกิดขึ้นผมก็คิดว่า บางทีผมก็ลืมไปแล้วผมมีตึกเนี่ยผมเห็นแล้วผมรู้สึกเอ๊ะผมมีตึกนึงนี่ นะมันก็เคยเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะผมก็เลยไปดูกดไปพบ
อืม
เอ๊ะมันใช้ได้นะ ก็ต้องบอกว่าเป็นบ้านพักคอยที่อาจจะไม่เหมือนที่อื่นด้วยทำไมเคยเป็นแอร์แล้ว ก็มีห้องพักเป็นส่วนตัวหลายห้องเลย20กว่าห้อง จะเป็นห้อง 2ห้อง3เตียงบ้าง4เตียงบ้าง5เตียงบ้างอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็น่าจะปรับปรุงเป็นบ้านพักรอคอย ครับ
อืม
อย่างน้อยก็ได้แบ่งเบาหรือว่า ทำให้การสูญเสียที่ไม่จำเป็น ลดลงมั่งถ้าผมทำสำเร็จนะครับถ้ามัน ทำแล้วใช้ได้เพราะจริงๆตอนนี้ก็ ทำไปรอใบอนุญาตไปทำไปคุยกับเจ้าหน้าที่ไปนะครับแต่ไม่ได้รอตัดสินใจลงมือทำเลยก็ทำไปคุยไปทำไปแก้ไขไปแล้วก็ทางกทมก็ตามหรือว่าทางเขต
ค่ะ
ก็ท่านหลายท่านก็มาแวะเข้ามาให้คำแนะนำก็ตอนนี้เรากำลังทำอยู่ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาก็คงเปิดได้ในวันที่1 สิงหา ที่จะถึงนี้นะครับก็น่าจะเปิดได้ถึงแม้จะมี
อืม
หลังจากคุยก่อนทำผมอยากคือผมคิดว่าง่ายกว่านี้เยอะเลยพอลงมือไปทำจริงๆแล้วเจอเงื่อนไขของกทมหรือทางหมอสาธารณสุขเนี่ยโอ้โหเราก็
อืม
หนักพอสมควรเพราะว่าห้องแอร์มันคือ
ค่ะ
มันไม่ยากแต่ว่าการที่เราจะเอาคนติดเชื้อเข้าไปในตึกมันจะมีเขาเรียกว่าแบ่ง red zone green zone ต้องแบบคนที่ดูแล ต้องปลอดภัยด้วยไหม
อืม
มันต้องทำห้องลบบวกเนี่ยสิ่งที่ผมมีอยู่
ค่ะ
มันแทบจะใช้ไม่ได้แล้วก็ ถ้าตอนนี้กลับมาดูอีกทีห้องเปล่าๆทำง่ายกว่าครับห้องที่ผมมีสวยงามบางห้องเนี่ยเราต้องรื้อแทบจะเกือบหมดเหมือนกัน
อืม
แต่ก็เต็มใจทำนะครับยังไงก็
ค่ะ
จะทำให้เสร็จตามกำหนดการวันที่1 สิงหาคมใช้ได้
ค่ะต้องบอกคุณตันว่าตอนนี้นะคะเราไลฟ์อยู่ค่ะทางเพจของ Facebook ของ workpoint today นะคะแล้วก็ทาง YouTube ของ workpoint today นะคะก็มีคุณผู้ชมที่ส่งข้อความนะคะมาให้กำลังใจคุณตันด้วยนะคะก็บอกว่าขอบคุณแล้วก็ชื่นชมในความมีน้ำใจของคุณตันนะคะก็หลายๆท่านส่งข้อความเข้ามาขอบคุณนะคะสำหรับการช่วยเหลือของคุณตันค่ะเห็นว่าการปรับปรุงอาคารนี้เนี่ยน่าจะช่วยรับคนเข้ามาพักคอยได้อยู่ที่ประมาณ100ถึง120คนใช่ไหมคะจะเป็นคนที่เข้ามาช่วงไหนอะคะ
ใช่ฮะ ก็คือตอนแรกผมคิดว่า100 ถึง 120 คนนะครับหลังจากได้คุยกันหลักการ วิธีการแบ่งเตียงห่างเท่าไหร่ตอนนี้เราได้150เตียงแล้วกันจริงๆมัน154เตียงนะเราสมมติว่าเป็น150เตียงครับได้150 เตียงแล้วก็ผมมีหน้าที่ทำตึกให้สมบูรณ์ตามกฎ
อืม
ของเขตหรือว่าทางกทม.หรือทางโรงพยาบาลเพราะว่าตึกเราทำเสร็จแล้วต้องอยู่ภายใต้การดูแลของโรงพยาบาล ในเครือของกทม.แล้วก็เขต ห้วยขวางก็ต้องมากำกับดูแลด้วยก็ถือว่าเป็นบ้านพักคอยแห่งแรกของเขต ห้วยขวางด้วยซ้ำไปนะครับงั้นถามว่า
อืม
100 กว่าเตียงก็ต้องทำยังไงคือคงเบื้องต้นคงรับเขาเรียกว่ากลุ่มที่เป็นสีเขียวเท่านั้นนะครับสีเหลืองสีแดงยังไงก็ต้องส่ง
อืม
แต่ของผมอาจจะดีหน่อยเนื่องจากว่าของผมไม่ใช่วัดหรือศาลาที่แบบไปลงทุนเยอะไม่ได้เพราะเดี๋ยวก็ต้องคืนวัดไปแล้วฮะของผมเป็นตึกส่วนตัว
ค่ะ
เมื่อผมก็ทำค่อนข้างดีแล้วก็อาจจะยอมลงทุนซื้อ เครื่องมือแพทย์เข้ามาในเวลาฉุกเฉินผมบางทีแบบแล้วสมมติเขียวแล้วมันกลายเป็นเหลืองแล้วล่ะแต่ว่าเหลืองแล้วที่เตียงทำยังไงอย่างน้อยแบบผมก็จะต้องมีเครื่องหายใจเครื่องออกซิเจนเครื่องมือวัดอะไรต่างๆที่พอช่วยได้นอกจากยาและหมอที่ทางกทม.จะมา
อืม
support เราเนี่ยผมก็อาจจะ ยก step เป็นน้องๆโรงพยาบาลเล็กๆอันหนึ่งของ เขตห้วยขวางนะครับต้องเรียกว่า
ค่ะ
ยังเป็นบ้านพักคอยอยู่นะครับเราไม่สามารถทำเป็นโรงพยาบาลแต่ผมจะมี
อืม
เป็นโรงพยาบาลหรือว่าความสามารถจะดีขึ้นอีกนิดนึงถ้าเกิดฉุกเฉินจริงๆจริงๆแล้วในตึกนี้มันมีห้องผ่าตัดด้วยซ้ำไปเป็น green room ครับแล้วเราก็คงเป็นบ้านพักคอยอยู่ดีนะครับแต่เราอาจจะทำ
ค่ะ
standard ให้เท่ากับจะเท่ากับโรงพยาบาลเนื่องจากเราไม่ได้เป็น กลางแจ้งนะน้องผมจะคือผมเป็นแอร์อยู่แล้วนะพอแอร์ผมเป็นแอร์
ค่ะ
บังคับต้องทำ ทางเดินและ clean room กับบันไดลิฟต์ก็ต้อง2ตัวบางเออมีลิฟต์2ตัวอยู่นะฮะลิฟต์ตัวหนึ่งก็สำหรับ
อืม
เจ้าหน้าที่หมอพยาบาลอีกตัวหนึ่งก็สำหรับคนที่ติดเชื้อแล้วอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปอั้นไปอะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ
อันนี้วันที่3ของการเริ่มต้นนะครับก็เจออุปสรรคเต็มไปหมดนะครับก็รื้อทิ้ง มากกว่า 50% ที่เราคิดว่าใช้ได้อยู่แล้วต้องรื้อออกครับ
อืมค่ะตรงนี้ได้มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยไหมคะคุณตันหรือว่าเป็นการทำงานส่วนตัวของคุณตันแล้วก็ทีมงานเองโดยเฉพาะเลยอะค่ะ
จริงๆตอนแรกมันเริ่มจาก ผมรู้สึกหดหู่แล้วผมรู้สึกแบบ อันนี้อายุ60กว่าแล้วนะครับคือผมคิดว่า ถ้าทุกคนที่มี ก็เดือดร้อนทุกคนนะถ้าคุณเดือดร้อนน้อยกว่าคนอื่นแล้วถ้าคุณมีทรัพย์สิน มีเงินทองหรือว่ามีอะไรที่สามารถช่วยคนอื่นได้ตัวเองโดยตัวเองไม่เดือดร้อนเนี่ยถ้าคุณไม่ทำนี่คือเป็นโอกาส ที่ว่าชีวิตนี้ครั้งอาจจะครั้งเดียวอันนี้มันหนักกว่าปี54แค่น้ำท่วมแล้วนะ
อืม
น้ำท่วมทำให้ทรัพย์สินเสียหายอย่างเดียวแต่อันนี้เคยถึงเสียชีวิตเลยเนี่ยผมคิดว่า เริ่มต้นผมก็เป็นคนโทรไปติดต่อน้องไดเห็นเขาออกข่าวช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้วก็ได้คุยกับน้องไดก็ไปคุยกับหมอแพนด้าด้วยนะครับเราก็เริ่มจากการแนะนำของเรื่องเล่านะ
ค่ะ
ลูกทีมงานยุทธด้วยแล้วก็พี่ยุทธด้วยก็คุยไปคุยมาตอนก็เลยเกิดโครงการบ้านพัก
อืม ค่ะ
คอยอันนี้ขึ้นมาพอหลังจากเราเริ่มทำปุ๊บเป็นข่าวปุ๊บตอนนี้ เจ้าหน้าที่ทุกอย่างเพราะว่าผมทำเองไม่ได้ครับ ต้องมีน้อง
อืม
ชั่นข้างหลังผมสร้างให้ตึกให้เสร็จทำอุปกรณ์ให้ครบถ้วนน้องไหนต้องเอาไปกับเขาก็เอาไปก็เรียกอะไรเอาไป
ค่ะ
operation แต่ ก่อนที่เราจะ operation เราต้องได้รับความเห็นชอบหรืออนุญาตจากเขตและกทมด้วยตอนนี้ทางหมอเองก็ทางผอ.เขตก็ตามหรือทางโรงพยาบาลเป็นตัวแทนโรงพยาบาลของเครือกรุงเทพ
ค่ะ
ของกทมก็เข้ามาแนะนำแล้วก็ให้คำแนะนำให้ความรู้แล้วก็สร้างมาตรฐานให้เราว่าเราต้องทำอะไรมั่งบันไดหนีไฟเราต้องยังไงห้องน้ำเราต้องเป็นยังไงคลินิกโซน
ค่ะ
ก็ได้รับเกือบเรียกว่าเกือบทุกหน่วยงานนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่าน
อืม
ที่มาสนับสนุนและให้คำแนะนำเพราะสำคัญที่สุดก็คือถ้าเราทำผิดแล้วสุดท้ายมันกลายเป็นว่า ขออนุญาตคือเราจะไปช่วยอีกคนหนึ่ง นะหรือว่าหลายคนที่เดือดร้อนแต่เรากลับไปสร้างปัญหาให้กับคนที่ช่วยคนที่เดือดร้อนสมมติเราทำห้องไม่
อา ใช่ๆ
ไปติดเชื้อคนหมอหรือพยาบาลหรือเราไปสร้างปัญหาให้กับชุมชนหน้าบ้านเราแถวนั้นเกิดเดือดร้อนขึ้นมาหรือว่าขยะติดเชื้อไปปนเปื้อนหรือว่าน้ำเสียออกไปท่อระบายน้ำก็เกิดเชื้อหรือไม่เกิดก็ตามแต่ถ้าเกิดความไม่สบายใจก็ไม่ดีเหมือนกันเราก็ต้องทำคำจำแนะนำตอนนี้ผมก็ทำครบทุกข้อที่ควรจะทำนะครับเหมือนสร้างตึกเราต้อง
ค่ะ ค่ะ
EIA ต้องไปขอความทำความเข้าใจกับชาวบ้านแถวนั้นด้วยแล้วเราก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องทำตึกให้ดีๆปลอดภัย
ค่ะ
ไปครับ
อืมก็เป็นเรื่องที่มีรายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างเยอะนะคะทีนี้พอถ้าสมมุติว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ย่าเชื่อว่ามันน่าจะช่วยลดเรื่องของความแออัดของโรงพยาบาลแล้วก็ช่วยลดปัญหาเรื่องของการที่ประชาชนไม่มีพื้นที่กักตัวก็สามารถมาใช้ประโยชน์จากพื้นที่ของคุณตันได้นะคะ